สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าเช้าที่อังกฤษนะคะ วันนี้อากาศก็สดชื่นนะคะ สิบ องศาแล้วก็มีแดด วันนี้มาส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะคะเอ่อตอนนี้อยู่ที่เนอร์เซอรี่นะคะ กำลังกำลังจะไปซื้อของ วันนี้มี emergency shopping <laughs> อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเอ่อ nursery อันนี้เห็นไหม nursery ลูกก็เป็นเอ่อ เป็นฟาร์มเก่านะคะ แล้วเขามาต่อเติม อันนี้ก็เป็น มีแกะด้วยเห็นแกะไหมเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเนอร์เซอรี่นะคะ เด็กโตใน hood นะคะ เด็กก็จะขุดหนอนขุดดินอะไรเล่นนะคะของเขานะคะ แล้วก็ ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นเนอร์เซอรี่นะคะสองตึกนี้ แล้วก็มีข้างในอีกนะคะ เป็นเด็กอ่อน เป็นอันนี้เป็นตึกข้างในเป็นรูปตัว U นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลางนะคะ ข้างถัดไปก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ใหญ่นะคะเนอร์เซอรี่ค่อนข้างใหญ่นะคะ กลับมา เดี๋ยววันนี้จะไปเทสโก้นะคะ หลังจากนี้เลยจะไปเทสโก้ จะวันเสาร์นี้จะไปงานแต่งงานลูกชายยังไม่มี ยังไม่มี <laughs> เสื้อผ้าใส่นะคะ มีก็ ต้องใส่ให้มันแบบดูดีนิดนึงอ่ะ ของเรามีแล้วชุดเดรสนะคะ ไปขุดมานะคะ โอ้โห แน่นเปรี้ยเลย ต้องงดอาหารเย็นไปหลายวัน จะทันไหมวันเสาร์นี้นะคะ ของสามีมีแล้วนะคะ เป็นสูทแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเทสโก้กันก่อน โอเค มาถึงแล้วนะคะเทสโก้นะคะเทสโก้นี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าปิด วันอาทิตย์ตอน สี่โมงเย็น แล้วก็เปิดอีกทีเช้าวันจันทร์นะคะ อันนี้เป็น superstore นะคะ ก็คือชั้นสองขายเสื้อผ้า ชั้นล่างก็ขายของปกติทั่วไปนะคะ โอเค ไปกันเลย มันจะมีให้เราไหม
ตรงทางเข้านะคะ ทางเข้าเทสโก้ก็มีขายต้นไม้นะคะ ต้นไม้ประดับนะคะ ผักนะคะ ดอกไม้นะคะ ขายเป็นกระถางเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปลงดินที่บ้านเอาเองนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนนะคะ ชั้นบนก็มีขายเสื้อผ้านะคะ ชั้นล่างก็ขายของกินของใช้ ทั่วไปค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างบนก็มีเอ่อเฟอร์นิเจอร์ในสวนในสวนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะมีของเด็กๆที่จะใส่ไปงานแต่งงานได้หรือเปล่านะคะ นะคะเดินเนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะแผนกเด็กค่ะ
โอเคเพื่อนๆ ถ่ายให้ไหม <laughs> โอเคเพื่อนๆ มาถึงบ้านแล้วนะคะ สรุปนะคะว่า ไปที่เทสโก้ก็คือไม่มีนะคะไม่ไม่มีชุดที่แบบว่าไปงานแบบออกงานของเด็กๆนะคะ ก็เลยต้องได้เข้าเมืองนะคะเพื่อนๆ คือการ์ดเชิญอะไรเนี่ยเขาก็ให้มาตั้งนานและเป็นหลายเดือนและอีแม่ก็ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยวันนี้ ต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาแล้วนะคะ ก็เลย ไปได้ที่ นี่นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม <laughs> เข้าเมือง อ่าเรามาดูกันก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะ นี่ค่ะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตแล้วก็เป็นสูทกางเกงเข้ากันนะคะ เออแล้วก็ให้ใส่ตัวนี้กะว่าให้ใส่ตัวนี้ข้างในนะคะ ถ้าเขาจะยอมใส่นะ อ่าแล้วอีแม่ก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะคะอ้อเผื่อเปื้อน เผื่อเลอะนะคะ เผื่อว่ากินนู่นกินนี่แล้วเดี๋ยวเลอะ เผื่อมันเปียกอะไรนะคะ แล้วก็มีขาสั้นนะคะ ลดราคาอยู่นะคะ แม่ก็ซื้อมาให้นะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ น่ารักดีนะคะ เบาๆนะคะ ใส่หน้าร้อนนะคะ สบายๆนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ แม่ชอบนะคะ ลดราคาด้วยนะคะ เหลือแปดปอนด์นะคะ สิบสี่เก้าเก้านะคะ เหลือแปดปอนด์ ใส่ไปเดินป่า <laughs> ไปเดินป่าที่ไหนนะคะ มีแค่นี้ แล้วก็ โอ้นี่ซื้อหมวกให้ด้วยนะคะ ทุ่มทุนสร้างมาก <laughs> โอ้ย แล้วก็แว่นตา แว่นตาเด็ก มีแค่นี้นะคะ ของสามีก็มีแล้วเป็นสูทตัวเก่านะคะ <laughs> แล้วก็ของคุณแม่ก็เป็นชุดชุดเดรส สีชมพูนะคะ ค้นเจอเมื่อวานใส่ได้อยู่รัดนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวงดอาหารเย็น จนกว่าจะถึงวันเสาร์นะคะ หวังว่าจะ หวังว่าจะไม่ไม่แน่นมาก หวังว่าจะไม่แน่นมากนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ การเตรียมตัววางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่ามาทำอะไรกระชั้นชิดแบบนี้นะคะ ไม่ดีไม่ดีนะคะ เพราะว่าการ์ดเขาก็ให้มานานแล้วนะคะ จนลืมไปหมดแล้วว่าตอนตอนที่เขาถามว่ามันมี choice ไม่เรียกว่าจะกินแกะหรือว่าไก่หรือเนื้อหรือว่าของหวานเอาอะไร จนแบบลืมไปหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะวันเสาร์นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ